พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยผ่านสื่อมวลชนที่อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับวันนี้ผมและคณะมนตรีนะครับได้มีการประชุมนัดพิเศษเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งเราก็ได้มีการรับทราบถึงวาระ สำคัญสำคัญ,คญซึ่งผมจะขออนุญาตสรุปสั้นๆดังนี้นะครับหนึ่งที่ประชุมคณะมนตรีนะครับได้พิจารณาร่างนโยบายของรัฐบาลที่จะทำการถแถลงต่อรัฐสภาซึ่งเรากำลังรอคำยืนยันจากทางท่านประธานรัฐสภาอยู่นะครับก็คาดว่าคงเป็นต้นสัปดาห์หน้านะครับซึ่ง ที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบนะโยบายของรัฐบาลมีสาระสําคัญก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า4ด้านซึ่งได้แก่ปัญหาเศรษฐกิจนะครับเรื่องการลดรายจ่ายลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนเราจะผลักดันโครงการคนละครึ่งนะครับลดค่าเดินทางค่าขนส่งและค่าพลังงานเพื่อสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ มีค่าครองชีพมีรายจ่ายที่ลดลงและนอกจากนั้นในด้านการพลังงานเราก็จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้สามารถใช้พลังงานทดแทนได้มากขึ้นสะดวกขึ้นและง่ายขึ้นเรื่องปัญหาของความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชานะครับเราก็จะใช้มาตรการทางการทหารนะครับและทางการทูตควบคู่กันไป เพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทยและรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาตินอกจากจะต้องเร่งรัดทําระบบเตือนภยัยป้องกันภัยเราจะต้องปรับปรุปงระบบมาตรการการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วทันสถานการณ์ซึ่งจะต้องแก้กฎระเบียบหลักเกณฑ์ต่าง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้ดําเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยสะดวกคล่องตัวและแก้ปัญหาให้พวกเขาได้เร็วที่สุดโดยไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดระเบียบป้องกันการรั่วไหลและป้องกันการทุทจริตคอร์รัปชันได้ปัญหาภัยสังคมรัฐบาลจะดําเนินการปราบปรามอย่างจริงจังเข้มงวดและเด็ดขาดกับกระบวนการค้ายาเสพติด การพนันการพนันออนไลน์สแกมเมอร์เครือข่ายช่อโกงประชาชนซึ่งทำให้เกิดความเสียหายหแก่ประชาชนเป็นภัยทางเศรษฐกิจเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ละเวน้นการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้จะต้องถูกดำเนินคดีอย่างร้ายแรงอาจจะถึงต้องออกจากราชการไว้ก่อนแล้วตามด้วยการดำเนินคดีทางอาญาทุกกรณี เรื่องนี้รัฐบาลจะเอาจริงนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านภายสังคมให้ผ่านพ้นไปให้ได้รัฐบาลนี้มีนโยบายที่ชัดเจนที่จะไม่สนับสนุนธุรกิจการพนันไม่มีเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์แบบปีคาสิโนนะครับและไม่มีการพนันออนไลน์ที่ถูกกฎหมายนะครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาราคาสินค้ากเกษตรตกตำ่ำโดยเฉพาะราคาข้าวราคามันสัมปะหลังและสินค้าเกษตรอีกหลายชนิดซึ่งเราจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร,ร,กรลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะปุ๋ยและจะป้องกันปราบปรามขบวนการลักลอบนำผลผลิตการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาประเทศไทยโดยไม่ถูกกฎหมาย ซึ่งจะทําให้ราคาสินค้าทางการเกษตรของเราเนี่ยไม่สามารถโงหัวขึ้นได้นะครับอันนี้เป็นปัญหาที่สําคัญมากนะครับและเราก็จะส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพการผลิตภาคเกษตรให้เป็นเกษตรอัจฉริยะเราจะจัดทําระบบการสาธารณส,สุขให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงและสะดวกที่สุดและปฏิรูปกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับ การศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทยนะครับในการที่จะรับมือกับเทคโนโลยีที่ผันแปรผันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับเราจะเข้านำประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำเพื่อสร้างศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีโลกและในด้านนิติบัญญัตินะครับรัฐบาล จะจัดให้มีการทําประชามติการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาจาักรไทยเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทํารัฐธรรมนูญใหม่ในวันที่มีการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วไปครั้งหน้าซึ่งก็จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับตัวผมเองในฐานะนายกรัฐมนตรีผมจะยุบสภาผู้แทนราษฎร ภายใน4เดือนนับตั้งแต่วันแถลงนโยบายรัฐบาลต่อััสภาซึ่งคาดว่าเราจะยุบสภานะครับภายในสิ้นเดือนมกราคม2519เพื่อคือนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้พวกเขาได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายในเดือนมีนาคมหรืออย่างช้าต้นเดือนเมษายน2519 ทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้กำหนดต่อไปนะครับในวันนี้คณะมนตรีได้เห็นชอบและได้ให้ผมได้ทำหนังสือลงนามในหนังสือกาบเรียนประธานรัฐสภาเพื่อขอถแถลงนโยบายร,รัฐบาลต่อรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราได้ขอความการุณาท่านไป ว่าขอให้ดําเนินการในช่วงระหว่างวันที่28ถึง30กันยายนแต่ไม่ใช่3วันนะครับเราก็ขอท่านให้ดําเนินการเหมือนอรัฐบาลชุดอื่นๆก็คือใช้เวลาถแถลงนโยบายและมีการฟังคำอภิปรายจากสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด2วันนะครับต่อไปก็คือคณะมนตรีได้กําหนดรูปแบบแนวทางการประชุมคณะมนตรี และกรอบเวลาในการนําเสนอโครงการต่างๆพร้อมทั้งเอกสารประกอบการพิจารณาในที่ประชุมคณะมนตรีโดยได้แจ้งให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องปรับระยะเวลาการทํางานให้มีความรวดเร็วกระชับลดขั้นตอนที่ไม่จําเป็นและลดความซําซ้อนให้ได้มากที่สุดทั้งนี้จะต้องถูกต้องมีความถูกต้องตามระเบียบของราชการและก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเนื่องจากรัฐบาล มีข้อจํากัดด้านเวลาทุกหน่วยจึงต้องปรับตัวให้เป็นไปตามกรอบเวลาการดําเนินงานของรัฐบาลเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและแก้ปัญหาให้ประชาชนได้เร็วและมากที่สุดนะครับคณะมนตรีของผมทุกท่านทุกคนนะครับต้องพร้อมทํางานตลอดเวลาวันหยุดไม่มีสัปดาห์ละเจ็ดวันนะครับทำได้โดยที่ไม่มี ความละละ้าระลังใดๆนะครับซึ่งจะเป็นการทํางานในมิติใหม่ของคณะรัฐมนตรีของประเทศไทยคณะรัฐมนตรีของพี่น้องประชาชนและการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็จะดําเนินขึ้นตามความจําเป็นไม,ไม่จำเป็นที่จะต้องประชุมสัป,ปดาห์ละหนึ่งครั้งเนื่องจากข้อจํากัดด้านเวลาถ้าเรามีความจําเป็นที่จะต้องเร่งผลักดันโนโยบาย ต่างๆเพื่อนําไปสู่พี่น้องประชาชนแล้วนะครับเราอาจจะมีการาประชุมคณะมนตรีมากกว่าสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับในกรณีที่มีความจําเป็นเร่งด่วนเพราะปัญหาของประเทศนะครับเรารอไม่ได้นะครับก็นี่ก็คือการหารือนะครับอย่างคร่าวๆในการประชุมคณะมนตรีนัดพิเศษในวันนี้นะครับวันนี้พวกเราทุกคนได้รับ ต้องเรียกว่าต้องได้รับพรนั้นประเสริฐจากภาฟ้านะครับแล้วก็มีความปลื้มปิตินะครับรู้ทราบซึ้งในพระหมหากราุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานกำลังพระไทยจากองค์พระประมุขของชาติพวกเราทุกคนพร้อมแล้วก็มีความินด,ดีเป็นอย่างยิ่งเต็มใจทุ่มเทเป็นอย่างยิ่งที่จะรับราชการบริหารราชการแผ่นดินนะครับสดองพระเดชพระคุณ นะครับสนองพระมหากรณาธิคุณและตอบสนองอพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปครับขอขอบพระคุณครับค่ะขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการถแถลงเจตนารมณ์และนี่ก็เป็นทั้งหมดของนาย,ายและก็มาตราการต่างๆที่ท่านนายกร้อมกับคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติค่ะครับจบนะ สำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันอีกครั้งในโอกาสต่อไปขอบ,บคุณและสวัสดีค่ะดึกแล้วนะนะเดี๋ยวไว้ถามกันแต่โอเคโอเคปิกบานเตอะครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e รวมถึงซุปเปอร์แตงช่อง YouTube พัติชนทีวีกันด้วยนะครับ